อีกแล้วอุ้ยอู้บูมาสุดยอดสุดยอดด้ยสอนสอนพี่น้องสอนเลยสบายดีพี่น้องวันนี้ก็จะพาพี่น้องมาห่างมองเนาอยนะลอาไสมมองพี่น,อน้องลูกหญ้าลูกหญ้านามันลูกญหญ้านาพี่น้องห่างแล้วก็่ไซม์แล้วก็วกประมาณ 2, สองสามสิบมุม จะพาพี่น้องไปยามเบ่งไว้ชักยึกเลยาะถวาเมื่อเช้านี้ใส่ประมาณสองชั่วโมงเลยวะไปยามมันได้ประมาณโลหนึ่งแล้วพี่น้องเลยถวายนี่ก็มาตอนแรงเนาะมาลุกหนาวโอ้พี่น้องธรรมชาติส,สุดยอดเลยหนากระโฮกแท้ว่าอากาศเมื่อกี้นี่ฝนตกแห้งเอาแถวกับพี่น้องเลยก็มารอรถมารอติดตามเบิ่งว่าใส่มองจังไดง ใส่มองบนปลาใหญ่ด้วพี่น้องเนาะใส่ตามนี่แหละทงให้ทงนาเนี่ยแหละเนาะปลาน้อยพี่น้องเอ้ยใส่น,น,น้ำแม่บ่ได้ยันพอน้ำคุณไหลายแล้วน้ำขึ้นหลายฝนตกทุกมือพี่น้องเอ้ยก็เอาดมสมบูรณ์เนาะธรรมชาติโอ้ยทงให้ทงนาพี่น้องเนะไปเบิง่งว่า้จะใส่บนได้แท้พี่น้องเอ้ ทวาตอนนี้ก็เริ่มใส่แล้วพี่น้องใช่เป็นคลองเมืองพี่น้องเลยน้ำไรสิพอลุงพนว่าแต่ละปีนี่ใส่ได้หลายวันฉันกันรอลุนกันเด้อพี่น้องเด้อทสังเกตเบิ่งไม่สวยนี่ก็ป่าลายพี่น้องเลยน้ำใสดีแต่เดือนนี้ฝนตกมั้งแล้วกินนี่ฝนตกแย่มพี่น้องน้ำก็เลยขุ่ณมันมัดใส่แล้วเนาะก็ปล่อยไปตามนี่แหละเนาะ ไป,ไปตามนาม้ำไหลเลยนี่ยจะล่อลุ่มกันอาชิมานหรือบุมานเนาเออตัวบรรยากาศนี่ฝนตกเงียบๆเลยพี่น้องว่าเข้านาปีนี้ก็งามพี่น้องเอ้ยลมพัดเย็นดีพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาติเนาะอาวิวนาผาเนี่ยอันนี้ก็เกิดมาพัดตรงด้วยพี่น้องรอลุ่นรอลุ่นพี่น้องเอย โอ้หัวมองกงยยาวเตี้ยเนะาะใส่มองใส่มองนี่แหละใส่มองปลาปลาพ่อลูกคนโห่เนาะเป็นสำนานในการใส่มองหรือฮาปูฮ่าเปลอาชุดยอนแล้วเพื่อนนะการหาอยู่หากินนะใส,ส่สยจากสีวัชพืดีเพื่อนใส่ไปเรื่อยๆจากใส่แล้วก็สิพาพี่น้องไปลุกหญ้านาเนาะคุณโอ้ใส่มองลุย ไปเลยนี่นะขอเรียบร้อยพี่น้องเลยติดตามเบิงติดตามเบิงหลังจากลูกยาหน้าเลยครับทพามายามเนาะสองด่างพี่น้องเลยอันนี้ด่างน,น้อยเขาด่างใส่มือสาวนี่พี่น้องใส่สองด่างเลยมองนี่ใส่ด่างต่อไปพี่น้องอา้าวขอหดหมดใส่หลังด่างที่สองพี่น้องเลยใส่มอง เห็นปลาพี่นเห็นปลาปลา,ปลาเห็นปะน่าได้แล้วๆคว,ว่าเมื่อเช้านี่แหละใส่นี่ก็ใส่ปลาไว้ก็ละไปลกุกย่านามาวันสองงปลาสองโมงพี่น้องก็ได้ปลาเป็นโลเลยนะใส่มองกันพี่น้องเดี๋่วพี่น้องเริ่มปล่อยมองแล้วเนาะมัดใส่ครับ วางนะทัวมองสั้นพี่น้องมองน้อยเนาะตัวตัวยาวเราใส่ไปแล้วเนาะการรดน้ำกันพี่น้องเลยชิมานคือมือสองเนะบะใส่ไปเป็นที่แล้วเฮ e ียวห้อยพี่น้องเลยรดุ้นกันพี่น้องอาพี่น้องร่างแจ้งนะใส่มองตอนสวยเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็เรว่ามายามพี่น้องเลยกับผูสวยเนาะมากค่สามโมงละ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วพี่น้องเอ้ยใช้เวลาสองสามสมัปโมงสามสัปโมงฮะโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยเสร็จแล้วโอ้โหปลาหน่อยเนาะมองปลาหน่อยพี่น้องเอ้ยนาะเขาจั่ว อยพี่น้องมาอยู่มาอยู่เอ้ยบ่ได้ปิงแรงเนาะปินกินแรงพี่น้องเอ้ยปูขาวจั่วปลาได้ข้าวจั่วรอรุ่นรุ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่สุดหมอเนาะาวเติบขออยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยโอ้บ่วสิได้าีปกติห่างไว้มื้อคืนนี่นีว่าห่างไว้2-3ชั่วโมงนพี่น้องเนาะ เอาถ้าว่าใส่ซองด่างเราเมื่อกี้นะเอาลองเบิรงด่างสุดท้ายจะมานกันบก่กาใส่มือเศร้าในกาได้ป่าเป็นโลนนะรูด่างเดียวดูนะ <c oughs> ใส่ไปมุดขึ้นนี่หว้าตื่นส่อหม,มานี่ยแต่หมาแยะ <c oughs> ันนี้พี่น้องเลยนี่แหละเขาวิธีชีวิตบ้านนอกพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินหนึ่งสิละ สุดยอดสุดยอดพี่น้องหน่ป่าธรรมศาสตร์พี่น้องเฮ้ยเพื่คักหลายทำบรรยากาศตอนแรงพี่น้องเลยโอ้ย,อยก็รวมสมบูรณ์บานเฮาเนาะอ้าวพี่นอ้องเบิ่งดังสุดท้ายปไปเลงนี่สิบูถือวฮะฮึโอ้ถือเลย บัคขวดทึปบนไดเนาะอืออือโอ้ตินบมจามิสซ้อมใน,นได้เลยพี่น้องโอ้ตัวต้นแรงนี่บัมานนะตัวยังก,กินป้าไปฮะเมื่อจริงมายามเนาะมันคืนทว่าได้เลยพี่น้องเลยมีซ้อมกับแซ่บบอนี่นแหละป้าก็เป็นโลโอ้มีอย่างตัวโอ้ตัวยังก,กินนี่โอโบคุณมา สุดยอดสุดยอดโอ้ยสอนสอนพี่น้องสอนเลยพอได้ยุติกินพี่น้องทั้งในี่ยนามมีปลาในานามมีข้าวอะไรเนี่นยเขาว่าวันน่ะโอ้ยใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปพอสำนีเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาพอก,กันในคลิปหน้าขอบใจหลาย